พร้อมกับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่วัดนาโนนตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับ มาชมภาพยนตร์นะครับคืนนี้ มีทั้งหมดด้วยกัน 4 จอนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ นี่นะครับคุณผู้ชมครับจอที่ 1 ก็ แอมไฮไฟภาพยนตร์นะครับ จอที่ 2 พันแสงดิจิตอลยโสธรจอที่ 3มิสเตอร์เอนะครับคุณผู้ชมครับ ในส่วนของจอที่ 4 นะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่กบสาวหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมครับ อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ มือนี้มานำกันจักจอครับมือนี้ทั้งเบิดจักจอมือนี้
มาประกอบแล้วก็จะเอา
ห้าจอ ห้าจอบ่ หนึ่งสองสามสี่ โอ้ทั้งในอีกจอหนึ่งบ่ทั้ง โอ้สายฟิล์มบ่ระบบฟิล์มบ่ครับไอเป็นหน่วยอหย่างครับทั้งใน
ของเสริมสร้างครับ
เสริมสร้าง โอ้
พี่น้องที่อยู่ข้างนอกนะครับอย่าเสียเก้าอี้
โอ้เพิ่นสายระบบฟิล์มเลยบ่ครับโอ้เดี๋ยวไปเบิ่งเนาะครับเนาะอ่ะขอบคุณครับ อ่ะนี่แหละครับหน่วยแรกนะครับก็เป็นแอมไฮไฟภาพยนตร์นะครับ แอมไฮไฟภาพยนตร์ศรีสะเกษเท่านะครับหน่วยแรกนะครับพี่น้องครับ หน่วยที่2นะครับก็เป็นพันแสงภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชมครับพันแสงภาพยนตร์ดิจิตอลนะครับมาจาก ยโสธรนะครับหน่วยที่2ครับ หน่วยที่ 3 เป็นมิสเตอร์เอนะครับคุณผู้ชมครับหน่วยที่ 3 เป็นมิสเตอร์เอนะครับ มิสเตอร์เอนะครับหน่วยที่3นี่นะครับมิสเตอร์เอนะครับอยู่ข้างๆกับ พันแสงภาพยนตร์นะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงครับมือแรกนี่ลงน้ำกันหาจอบ่ครับซีซีหาเนาะทั้งในหนึ่งเนาะ โอ้ระบบฟิล์มทั้งในเลย อันนี้หนังเอียงอันนี้หน่วยใดครับเนี่ย สุบรรณภาพยนตร์บ่มาจากทางไหนครับสุบรรณเนี่ย อำเภอวังหินบ่อ๋อครับขอบคุณครับ สุบรรณภาพยนตร์นะครับคุณผู้ชม
น้องๆจากคนทองศรีเด้อ
สุบรรณภาพยนตร์มาจากอำเภอวังหินนะครับตัวนี้นะครับพี่น้องครับ หนังของอำเภอวังหินนะครับพี่น้องครับตัวนี้ ผมก็บ่เคยได้ยินสื่อนะครับสุบรรณภาพยนตร์นะครับหน่วยนี้ กำลังลง อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆนะครับ พี่น้องครับหาจอนะครับมื้อนี้อยู่ที่วัดนาโนนนะครับ ผลได้ซื้อเพิ่นเอาขึ้นแล้วครับสุบรรณภาพยนตร์นะครับ ตอนนี้ นี่ครับอันที่ 2 จอที่ 2 นะครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์นะครับมิสเตอร์เออำเภอราศีสไลยหน่วยที่ 3 พันแสงดิจิตอลยโสธรนะครับหน่วยที่ 4 ทั้งผลก็เป็น แอมไฮไฟภาพยนตร์นะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่วยทั้งในนะครับที่นี่
มรดกนะครับ เป็นโปงลางนะครับ หนังกลางแปลงนะครับ หนังกลางแปลง เทวดาจะโปรยปลายลงมาเยอะไหม จะมานะครับตั้งใจมานะครับจะชื่นชมบารมี
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับจอที่ 5 นะครับ สมสร้างภาพยนตร์นะครับ
ท่านได้
สมสร้างภาพยนตร์อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ จอนี้จะฉายในระบบฟิล์มเลยนะครับ จอนี้นะครับนี่ครับ
ตอนนี้ นะครับท่านที่
เตรียมคือฟิล์มเตรียมอะไรมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ถ่ายรูป
สมสร้างภาพยนตร์นี่ครับเตรียมไว้แล้วครับ
ประวัติศาสตร์นะครับครั้งหนึ่งนะครับ
ฉายระบบฟิล์มนะครับ จอนี้สมสร้างภาพยนตร์ครับ
ตรงนี้นะครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ
ก็